มงคล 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 นอนอีกแล้วเธอ เธอมีแล้วเกรดเธอก็แย่ ตั้งใจเรียนหน่อยสิลูก เทอมสุดท้ายแล้ว ดูเพื่อนเป็นตัวอย่างเห็นไหม เขาตั้งใจเรียน กลางคืนไม่หลับไม่นอนไปทำอะไรมา
นี่แหละครับ
นั่งตัวตรง
ชีวิตนักเรียนมหกของผม
หนังสือเรียนไปไหน เอาหนังสือเรียน
คนที่ไม่ได้เรียนเก่งมากนัก สอบก็ไม่ค่อยจะผ่าน เกรดก็แทบจะรั้งท้ายของห้อง ผมมักจะถูกเพื่อนๆและครูบางคนมองผมว่าเป็นเด็กที่ไม่มีอนาคต แต่ผมก็ไม่เคยท้อแท้หรอกนะ เพราะผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่
อ้าวพี่วันนี้ไม่มีเหตุเหรอครับ
ผมมักจะใช้เวลาหลังเลิกเรียนไปทำงานเป็นอาสาสมัครกู้ภัยครับ
ใช่ครับพี่เพิ่งเลิกเรียน มีอะไรให้ผมทำบ้างเนี่ย
เพราะผมรู้สึกว่าการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นทำให้ชีวิตมีคุณค่าและมีความหมาย ผมไม่รู้หรอกว่าผมทำไปเพื่ออะไร รู้แค่ว่าผมชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและมีความฝันที่อยากจะทำงานเพื่อสังคม แค่นั้นเอง
อ้าวเป็นไงบ้างลูกจำนิน
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ พอดีพี่เขามาช่วยหนูไว้ทัน
เจ็บมากไหม
ไม่ค่ะ
พี่ เอ้ามงคลนี่ว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ลูก
ครูไม่เคยรู้มาก่อนว่า
อ๋อผมเป็นอาสาสมัครกู้ภัยครับมาช่วยน้องไว้
ผมทำงานเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
อ๋อขอบใจมากลูก ขอบใจมาก โอเคมาก
และครั้งนี้ทำให้ครูเห็นค่าของความดีที่ผมทำ
เจ็บปะเจ็บตรงไหนไหมตรงไหนไหม
หลังจากเหตุการณ์นั้น ครูได้เชิญผมขึ้นเวทีและกล่าวคำขอบคุณและเล่าถึงการกระทำอันกล้าหาญของผม ทุกคนในโรงเรียนต่างปรบมือชื่นชม ตอนนี้ผมได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขที่สุดหรอกครับ แต่ความสุขของผมมันคือ การที่ได้เห็นรอยยิ้มและความขอบคุณจากผู้ที่ผมช่วยเหลือ ผมรู้สึกว่าชีวิตของผมมีความหมายมากขึ้น เมื่อได้ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม ผมเชื่อว่าแม้ว่าผมจะไม่ได้เรียนเก่ง แต่ผมก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและการเสียสละครับ
การทำความดีนั้นไม่ใช่เรื่องยาก หากเรามีความตั้งใจจริง เราสามารถทำความดีในสิ่งที่เล็กน้อยได้ และการทำความดีนั้นจะช่วยสร้างความสุขและความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตัวเราเองและสังคมโดยรวม
พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ในพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาวิชาทหาร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนเตรียมทหาร